ถ้าคุณนึกถึงภาคเหนือ คุณนึกถึงอะไร ไม้สักทอง วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมบ้านที่ทำจากไม้สักทองเกือบทั้งหลังเลยค่ะ ทุกๆคนนะคะทราบอยู่แล้วว่าไม้สักทองนี่ราคาสูงปรี๊ดกันเลยทีเดียว แต่ด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ บ้านหลังนี้ราคาประมาณนี้กันเองค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปดูบ้านกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ที่ที่นัทอยู่ตรงนี้นะคะ location จะใกล้กับห้างต่างๆ มีทั้ง บิ๊กซี แมคโคร โลตัสนะคะ เราสามารถขับไปทางเส้นนี้ได้นะคะ เพียงแค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นเอง ใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ โรงเรียนเกรซปัญญาเด่นนะคะ location นี้ถือว่าสะดวกสบายกันเลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งชุมชนค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเหงากันเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน แต่ว่ามีรั้วรอบขอบชิดเป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ แล้วก็เป็นทุ่งนา อันนี้มีความเป็นธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ บ้านเพื่อนบ้านแต่ละหลังนะคะ อยู่กันอย่างน่ารัก เงียบค่ะ แอเรียนี้ถือว่าเงียบกันนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันค่ะ และเราก็มาอยู่หน้าบ้านกันแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สองห้องนอน สองห้องน้ำกันค่ะ และตรงนี้นะคะอยากจะนำเสนอเป็นอย่างมากเลย เป็นประตูนะคะ ประตูเกตหน้าบ้านนี้จะทำด้วยสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะคะ ซึ่งหากท่านใดนะคะที่ทราบเกี่ยวกับสแตนเลสจะรู้เลยว่าเกรด สามศูนย์สี่ นี่คือเกรดที่ดีที่สุดของสแตนเลสแล้ว ทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดีนะคะ การออกแบบนะคะก็จะสลับกับไม้จริงนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามของประตู ตอนนี้ประตูนะคะยังเป็นเมนวลมือเปิดปิดอยู่นะคะ แต่ไม่มีความหนักเลยนะคะคุณผู้ชม นัดผู้หญิงตัวเล็กๆนัดก็ยังเปิดปิดได้ได้อย่างสบายเลย แต่ว่าหากท่านใดนะคะ อยากจะติดมอเตอร์ อันนั้นก็คือโอเคเลยค่ะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ สิ่งที่คุณเห็นก็จะเป็น ตรงนี้จะปูด้วยอิฐตัวหนอนนะคะ โรงรถด้านนี้นะคะ จะปูด้วยกระเบื้องสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็ที่นั้นอยากจะนำเสนอเป็นอย่างมากก็คือ เสาของโรงรถนะคะทำจาก ไม้สักทองค่ะ ซึ่งเป็นไม้สักทองทั้งต้นเลยนะคะ แล้วก็สีค่ะ สีของไม้สักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกใน วิดีโอคลิปด้านในนะคะว่าสีเนี่ยมันมาจากไหนทำไมสีมัน shiny ได้ขนาดนี้ทำไมสีมันสวยได้ขนาดนี้นะคะ สำหรับโรงจอดรถนะคะก็จะมีหลังคาที่ปูด้วยเมทัลชีตนะคะมีฉนวนกันความร้อนจากพื้นนะคะไปถึงเพดานของหลังคานี่มีความสูงมากเลยค่ะประมาณสักสี่เมตรได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มความโปร่งให้กับรถเราแล้วก็หากท่านใดที่ใช้รถออฟโรดนะคะเพราะว่า ย่านนี้ น้ำแพร่ก็จะจะนิยมใช้ออฟโรดในการขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สะดวกสบายเลยค่ะจอดรถได้อย่างสบายกำแพงด้านนี้นะคะก็จะก่อขึ้นมาแล้วก็สีตรงนี้นะคะทาด้วยสีของผงอิฐมอญนะคะตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นอิฐมอญเช่นเดียวกันแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความโปร่งลมเข้าออกได้สบายนะคะหลักๆของบ้านหลังนี้นะคะวัสดุที่ใช้ทำบ้านส่วนมากก็จะเป็นทำจากอิฐมอญแล้วก็ไม้สักทองค่ะไม้สักทองมีความทนทานมีความสวยงามและทำไมต้องเป็นไม้สักทองทำไมถึงไม่เป็นไม้สักธรรมดาความแตกต่างของไม้สักทองและไม้สักธรรมดานะคะไม้สักทองจะมีความชายนี่จะมีสีที่สวยงามมากกว่าส่วนความคงทนทนแดดทนฝนอันนี้มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีราคาสูงเช่นเดียวกันนะคะ โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูใน area ด้านล่างนะคะ พื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ อ่าตอนนี้ที่เจ้าของเธอทำไว้อะค่ะผู้ขายเธอทำไว้อะตรงนี้เธอจะทำเป็น living room ก็คือเป็นที่พักผ่อนเป็นที่ใช้กิจกรรมร่วมกันของคนที่อยู่ในบ้านนะคะการตกแต่งตรงนี้ยังไม่มากแต่สิ่งที่น่าอยากจะให้ดูก็คือดีเทลของพื้นคือปูด้วยกระเบื้องอย่างสวยงามผนังก็ก่อด้วยอิฐมอญการที่ใช้อิฐมอญวางสลับกันแบบนี้นะคะเพื่อเพิ่มให้บ้านดู ดูมี layer ของของความเป็นล้านนา บ้านหลังนี้การออกแบบก็จะเป็นล้านนาประยุกต์นะคะก็คือผสมผสานกับความโมเดิร์นของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราใช้อย่างเช่นโซฟานี้นะคะเราก็จะ เป็นโซฟาแบบแนวโมเดิร์นหน่อยพอเราเอามาใส่ในบ้านที่แบบเป็นสีของไม้สักทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่น่าเบื่อ เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะแล้วตอนนี้เราจะเห็นหลายๆหลังเริ่มที่จะมีไฟส่องแบบนี้เพื่อเพิ่มความเป็นอาร์ตของรูปภาพต่างๆที่เราแขวนอยู่นะคะอันนี้คือ New Style ที่เขากำลังนิยมกันพอเราเดินเข้ามานะคะด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะคะซึ่งแขกมาก็สามารถใช้ได้ แล้วก็โซนถัดมาค่ะจะมีประตูอ่านะลืมบอกไปประตูนะคะที่ปิดกั้นระหว่างห้องรับแขกแล้วก็ห้องรับประทานอาหารอย่างชัดเจนนะคะ ห้องนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะห้องครัวตรงนี้ออกแบบเป็นจะเรียกว่า standard pattern ก็ได้อ่าเพราะว่าก็มีเตา มีอะไรให้เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดที่แบบมี oven อะไรอย่างนี้ แต่หากท่านใดซื้อไปนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ กว้างค่ะ คุณสามารถต่อเติมได้อีกนะคะ คุณสามารถบิวเพิ่มได้ที่จะใส่ oven หรือว่าตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ สำหรับซิงค์น้ำนะคะ เราก็จะมีการ built-in แล้วเรียบร้อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายหินอ่อนอย่างสวยงามเลยค่ะ ผนังค่ะจะมีแปะเซรามิกเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเวลาเราทำความสะอาดมันจะได้เช็ดออกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้นะคะทำไมถึงจะต้องมีติดสติกเกอร์พิกเซลเล็กๆแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะแปะก็แปะเลยนะคะ มันมีที่มาที่ไปค่ะ คือเจ้าของค่ะเธอให้ความสำคัญกับความสวยงาม แล้วก็ความเป็น private ของบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากที่เราแปะตัวนี้เข้าไปแล้ว มันจะทำให้ด้านนอกมองไม่เห็นเรา แทนที่เราจะใช้ผ้าม่าน แต่สำหรับห้องครัวมันไม่สมควรที่จะต้องใช้ผ้าม่านถูกไหมคะ เราก็แปะพิกเซลตัวนี้เข้าไปและเพิ่มความสวยงามให้กับพื้น พื้นตรงนี้เป็นสีขาว มีแสงกระทบลงมาแบบนี้ มันก็ทำให้เราอะดูแล้วมันไม่น่าเบื่อ มันมีอะไรขึ้นมานะคะ ในห้องครัวห้องนี้ ตัวฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ง่ายๆ สีขาวค่ะ สีขาวทุกอย่างจะดีเอง <laughs> ก็คืออ่าสีขาวเพิ่มความสว่าง เพิ่มความโล่ง สบายตา เราจะจัดสีอะไรเฟอร์นิเจอร์สีอะไรเข้ามาในห้องสีขาว อันนี้ก็คือเข้าทุกเข้าทุกสีเลย มาถึงโต๊ะอาหารค่ะ โต๊ะอาหารเป็นไม้สักทองเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแผ่นเดียวแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ มีความคงทน บ้านไหนนะคะที่แบบมีลูกซนๆค่ะ อันเนี้ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแตกหรือจะอะไร ยังไง ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว โต๊ะค่ะ อย่างที่นั้นบอกว่าเราก็จะมีแฝงความเป็นโมเดิร์นหน่อยๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะไม้ผสมกับผ้านะคะ เป็นเบาะอย่างดีเลยค่ะ มีความคงทนแข็งแรงเช่นกัน มาค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องด้านบนกันนะคะ แล้วก็มาถึงที่มาที่ไปของสีไม้สักนะคะ สีไม้สักของบ้านหลังนี้นะคะ รวมถึงฝ้าเพดานที่คุณเห็นในชั้นล่างนี้ด้วยนะคะ เราใช้ช่างชั้นนำค่ะ เป็นช่างเก่าแก่ที่ทำบ้านล้านนาให้กับเจ้าขุนคุณนายนะคะ เราใช้ช่างถึง เจ็ด ทีมกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะมาผสมสีนะคะ ให้ได้สีชายนี่แบบนี้นะคะ ที่ไม่ดำเกินไป แล้วก็ไม่สว่างจนเกินไป จนทำให้ไม้ของเราดูไม่มีค่านี้นะคะ ช่าง เจ็ด ทีมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงกว่าทีมอื่นๆ แต่ผู้ขายค่ะ เจ้าของนะคะ เธอสา เอ่อ เธอยินยอมที่จะใช้ช่าง นี้ เพราะว่าเธอต้องการให้บ้านอ่ะดูสวยงามที่สุด ดู มี value มากที่สุดนะคะ และมันก็จะออกมาเป็นในสิ่งที่คุณเห็นณตอนนี้ แล้วก็หากท่านใดนะคะที่ซื้อไปแล้ว อยากจะรบกวนขอใช้ ช่างนี้ในการต่อเติมนู่นนั่นนี่นะคะ อันเนี้ยนะจะมีคอนแทคของ เจ้าของบ้านให้คุณอยู่แล้วหากท่านใดที่จะซื้อไปนะคะ แล้วก็ ประตูนะคะนะลืมบอกไปตอนที่เราเดินเข้าบ้านเมื่อกี้ ประตูจะเป็นประตูกระจกค่ะ ประตูประตูบานเลื่อน บานเลื่อนนะคะ เป็นสามบานใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ใต้บันไดนะคะ ที่จะขึ้นชั้นสอง ก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักนะคะ ที่เราสามารถนั่งพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือ เพราะว่าอย่างที่นัทบอกว่าที่นี่นะคะ เงียบมาก แล้วก็ลมโกรกลมเย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ และบันไดขึ้นชั้นสองมานะคะ ตัวบันไดค่ะจะเป็นไม้แท้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไม้สักทองค่ะ ซึ่งมีขนาดที่หนาเลย มีความคงทนนะคะ ตัวราวบันไดค่ะ ก็จะเป็นไม้สักทองที่แกะลายสลักนูนต่ำนะคะ เป็นรูปดอกไม้สวยงามเลยค่ะ ราวจับก็เป็นราวจับเหล็กสีดำ มีความคงทน มั่นใจได้เลยค่ะว่าบ้านนี้คุณภาพดีจริงๆ ไปดูห้องข้างบนกันค่ะและเราก็มาอยู่ในพื้นที่ชั้นสองกันแล้วนะคะ สำหรับชั้นสองนี้ค่ะ ฝ้าเพดานนะคะ มีการออกแบบอย่างสวยงามเลยค่ะ ไม้ตอนนี้นะคะ สีเนี่ยยังเป็นสีเก่าอยู่นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้สร้างมาแล้วประมาณสามปีนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมาตกแต่งใหม่จริงๆเลยอะ เสร็จไม่ถึงเดือนนี่เองค่ะคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าเจ้าของใหม่ซื้อไปนะคะ เจ้าของเก่าค่ะ เธอก็ยังจะทาสีให้นะคะ ให้มันเหมือนกับด้านล่างนะคะ แล้วก็จะใช้ช่างทีมเดิมในการทำนะคะด้านนี้ค่ะจะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ เราตื่นขึ้นมาเช้าๆ เราก็ออกมานั่งจิบกาแฟกาแฟตรงนี้ได้นะคะ หรือหากท่านใด มีลูกเล็กๆ หรือ เอ่ออยากจะได้มุมไหนที่เป็นส่วนตัวเอาไว้ทำงาน เอาไว้พักผ่อนส่วนตัวนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณสามารถซื้อฉากกั้นนะคะ มาทำตรงนี้ได้ แล้วก็เวลานั่ง ถ้าเรานั่งจากมุมนี้นะคะ มองเฉียงๆไปด้านนี้คุณก็จะเห็นกับวิวดอย เห็นกับวิวทุ่งนานั่นเองในช่วง ฤดูที่ข้าวกำลังออกรวงเนี่ย ตรงเนี้ยจะถือว่าเป็นวิวที่ Amazing อย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม และห้องด้านบนนะคะ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ระหว่างทางเดินไปนะคะ สิ่งที่นัดกำลังหลงไหลอยู่ก็คือสีของไม้สักทองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดรับลมได้นะคะ ของห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่เราพาเข้ามาดู เห็นไหมคะ ไฟที่ส่องสว่างให้กับรูปภาพดูมี layer แล้วมีความสวยงามเพิ่มขึ้น ห้องนี้นะคะ การออกแบบจะเป็น basic เลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอนขนาดใหญ่เป็น king size นะคะ แล้วก็ประตูที่ออกมาตรงระเบียงนี้นะคะ เราก็จะกั้นด้วยกระจกค่ะ พอปิดแล้วรู้สึกได้นะคะว่ากระจกตัวเนี้ยกันเสียงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว กันเสียงรบกวนด้านนอก พื้นนะคะก็เป็นพื้นไม้ที่แว็กเงาอย่างสวยงามเลยค่ะ ระเบียงนะคะ ตัวระเบียงค่ะ จะเป็นเหล็กทาสีดำนะคะ ระเบียงตัวเนี้ยจะเชื่อมต่อมายังระเบียงห้องนอนอีกห้องนึงได้เลย แล้วก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ ก็คือห้องน้ำด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ความน่ารักของเขาจะอยู่ที่หน้าต่างค่ะ หน้าต่างที่ระบายกลิ่นในห้องน้ำอ่ะ จะเป็นหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งทำด้วยไม้จริง แต่ที่จริงนะคะ นัดว่าถ้าเราติดมุ้งลวดเข้าไปหน่อย ก็น่าจะดี แต่มุ้งลวดที่มีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ และพอจากตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถเดินเข้าห้องนอนห้องนี้ได้ ห้องนอนนี้นะคะที่เพิ่มมาก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็มีเชลฟ์เล็กๆ เอาไว้ใส่ของ สิ่งที่นักสัมผัสได้นะคะ ในบ้านหลังนี้ก็คือ ความคงทน ความแข็งแรง ความสวยงาม ความปราณีตของช่างที่ทำบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอยากที่จะเสนอเพิ่มมากเลย อันนี้นะก็คุยกับเจ้าของท่านเดิมแล้วล่ะค่ะว่าไอ้หลังคารถตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนต่อเติมเป็นเนี่ย เป็นระเบียงออกไปยาวๆไปถึงตรงโน้นน่ะ แล้วก็ตรงนี้ ก็มาเป็นระเบียงอีก คือคุณจะเพิ่มสเปซของบ้านได้เยอะมาก แล้วตรงนั้นนะคะคุณสามารถทำห้องนอนเพิ่มได้อีกสองห้องกันเลยทีเดียว ถ้าสมมติว่าไม่อยากได้เป็นเทอร์เรสกว้างๆนะคะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบ้านล้านนาประยุกต์หลังนี้นะคะทวนข้อมูลกันอีกทีนึงนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน เจ็ดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นี่เอง ราคาขายนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านบาท บ้านหลังนี้เหมาะกับการอยู่อาศัยทำธุรกิจ หรือแม้แต่เป็นบ้านพักตากอากาศ ใครที่ขึ้นมาเชียงใหม่เพียงแค่ไม่กี่ครั้งต่อปีอย่างเงี้ย เนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวกันแล้วนะคะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่นะอยากจะนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ว่าแล้วก็ไปรับผลไม้จากเพื่อนบ้านกันนะคะ เขาเรียกให้ไปเอาผลไม้พอดี